ปี้ชิปปี้
ชิปปี้ก็เป็นเป็นเรื่องแรกที่ผมทำงานกับน้องนะ ก็ยังไม่ค่อยแบบว่า ไม่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับ ชิปปี้เนี่ยเป็นเด็กที่ ขยันมากนะครับ
อืม
อยู่ในกองเนี่ยเขาก็จะไม่นอนเลยนะครับเขาก็จะเอ่อ
อุ้ย
ทำการบ้านอ่านบทตลอดเวลานะครับคนตั้งใจมากๆแล้วไม่เชื่อลองแพนไปดูฮะนี่เขากำลังอ่านบทอยู่
โอ้
นะครับ
อ่านบทฮะ
เขาจะอ่านบทอยู่
<laughs>
ใช้คำว่านิมิตนิมิตบท
เขาไม่เคยหลับในกองเลย
คือ อืม
แม้แต่ครั้งเดียวนี่ถ่ายกันมาหลายครั้งแล้วเขาไม่นอนเลย
น้องเป็นคนตั้งตั้งใจไงแบบว่าตั้งใจเออเรียบเรียบเรียงบทบาทอยู่
ใช่ ใช่ครับ
ไม่หรือเขาอ่านมาแล้วแล้วเขากำลังแบบทำสมาธิว่าเราจะพูดอะไรต่ออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ผมก็คิดว่าน้องน่าจะแบบทำการบ้านเผื่อทุกคนเลย
อืม อืม
อันนี้เขาน่าจะกำลังท่องบทของทุกคนอยู่ในหัวสมองเขาอยู่
โอ้โหย
นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นน้องเป็นเด็ก
ไม่ได้ท่องบทแค่ตัวเองนะท่องบทของทุกคนด้วย
ใช่วรวงศ์กับ ชิปปี้เนี่ย คือถอดแบบกันมาเลยแทบจะเป็นคนคนเดียวกันเลยนิสัยเหมือนกันเลยนะครับ
อืม